395919
919
สองตัวท้ายครับ58ครับ
กัปตันประกาศหวยให้ฟังด้วยนะ
สามตัวท้าย413508ครับ413508สามตัวหน้า
ทำไมกัปตันไวอะ
859289ครับ859แล้วก็289ครับไม่ต้องใส่หน้าครับข้างหน้าก็ใส่หน้าเหมือนกันครับความเสี่ยงครับผู้ลงทุนควร ศึกษาที่มาของแหล่งตัวเลขก่อนทำการลงทุนครับ งวดนี้พลาดไปไม่เป็นไรครับ งวดหน้าเอาใหม่ครับผมเอาให้หนักกว่าเดิมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ395919
919
สองตัวท้ายครับ58ครับ
กัปตันประกาศหวยให้ฟังด้วยนะ
สามตัวท้าย413508ครับ413508สามตัวหน้า
ทำไมกัปตันไวอะ
859289ครับ859แล้วก็289ครับไม่ต้องใส่หน้าครับข้างหน้าก็ใส่หน้าเหมือนกันครับความเสี่ยงครับผู้ลงทุนควร ศึกษาที่มาของแหล่งตัวเลขก่อนทำการลงทุนครับ งวดนี้พลาดไปไม่เป็นไรครับ งวดหน้าเอาใหม่ครับผมเอาให้หนักกว่าเดิมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ395919
919
สองตัวท้ายครับ58ครับ
กัปตันประกาศหวยให้ฟังด้วยนะ
สามตัวท้าย413508ครับ413508สามตัวหน้า
ทำไมกัปตันไวอะ
859289ครับ859แล้วก็289ครับไม่ต้องใส่หน้าครับข้างหน้าก็ใส่หน้าเหมือนกันครับความเสี่ยงครับผู้ลงทุนควร ศึกษาที่มาของแหล่งตัวเลขก่อนทำการลงทุนครับ งวดนี้พลาดไปไม่เป็นไรครับ งวดหน้าเอาใหม่ครับผมเอาให้หนักกว่าเดิมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ395919
919
สองตัวท้ายครับ58ครับ
กัปตันประกาศหวยให้ฟังด้วยนะ
สามตัวท้าย413508ครับ413508สามตัวหน้า
ทำไมกัปตันไวอะ
859289ครับ859แล้วก็289ครับไม่ต้องใส่หน้าครับข้างหน้าก็ใส่หน้าเหมือนกันครับความเสี่ยงครับผู้ลงทุนควร ศึกษาที่มาของแหล่งตัวเลขก่อนทำการลงทุนครับ งวดนี้พลาดไปไม่เป็นไรครับ งวดหน้าเอาใหม่ครับผมเอาให้หนักกว่าเดิมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ